สวัสดีครับที่ Riverkwai Bridge Resort นะทุกคนสวยงามมากตอนเช้าเดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากันทุกคนครับ นี่ฮะ จะมีสองโซนนะนี่คือด้านหน้าอลังการด้านหลังอลังการติดแม่น้ำแล้วก็สามารถมองเห็น สะพานข้ามแม่น้ำแควได้ด้วยนะทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยว นี่ฮะเราก็เดินออกมานะครับ Good morning ทุกคนกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะทุกคนข้ามแม่น้ำสะพานแม่น้ำแควไปทางนี้ประมาณสองร้อยเมตรไหม แป๊บเดียวเดินก็ถึงนะทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ โซนอาหารเช้า นี่ฮะทานอาหารเช้าที่นี่เดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำก่อนไปดูสะพานที่อยู่ใน วิวที่อยู่ในส่วนหลังนะฮะเราไม่ได้เดินออกไปด้านนอกเพื่อจะไปสะพานด้านหน้านะแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแนวเป็นหลังๆนะฮะทุกคน เป็นห้องพักเป็นหลังๆส่วนตัว นะฮะ อันนี้ใช่ไหมที่เป็นหูนี่น่าไปมากเลยทุกคน เส้นไซโยก เส้นเอราวัณ นะครับ นี่ฮะ ถ้ำกระแส ต้นจามจุรียักษ์ วัดทับเสืออะไรประมาณนี้ฮะทุกคน นี่นะฮะ นี่ฮะเราเดินมาสุดทางก็จะเป็นแม่น้ำ อ่าอ๋อตรงนี้เป็นโซนอาหารเช้าอีกโซนหนึ่งเหรอ หรือว่าด้านหน้าแค่สอบถาม นะฮะ นี่ฮะทุกคน ด้านในสุด แม่น้ำ เราไปดูกันนะฮะเห็นสะพานตรงนี้ นี่ฮะบรรยากาศตอนเช้า อาหารเช้าทุกคนนี่ฮะทานเช้ากันที่นี่เลยทุกคน เดี๋ยวเราเดินลงมา นี่ฮะสะพานข้ามแม่น้ำแควเห็นไหม ยามเย็นเช้าเที่ยงก็เดินไปตรงนั้นได้นะฮะข้ามฝั่งไป นะแล้วก็สถานีรถไฟ แล้วก็ร้านค้าเพชรนิลจินดาตรงนั้นนะทุกคน รวมทั้งร้านอาหาร เห็นไหมฮะสะพานข้ามแม่น้ำแคว ริมแม่น้ำ นะฮะ เดี๋ยวเราไปทานกัน เหมือนทะเลเลยทุกคน อืมเหมือนทะเลเลยนึกถึงชุกโดนใช่ไหมเขาจะมีชายหาดทะเลทรายทะเลชุกโดน เรายังไม่เคยไปก็คงจะเห็นสภาพแบบอย่างนี้ฮะอาจจะเป็นทรายทะเลแบบนี้ฮะ แต่เป็นทะเลน้ำจืดประมาณนี้เป็นทะเลเออเป็นทรายเป็นชายหาดมองทำให้มองเห็นเป็นเหมือนทะเลได้เนาะ บรรยากาศ นะฮะตรงนี้ ก็เลยเรียกว่าหาดทรายชุกโดนในเมืองกาญในเมืองอะนะฮะ วันนี้จะไปสกายวอล์กไหมอะทุกคนไปดูไหม น่าไปนะมีจักรยานดีไหมฮะไปดูอาหารเช้ากันก่อนดีกว่าวันนี้ นี่ฮะ นี่หน้าตาอาหารเช้า อาหารเช้าน่าทานมากเลยทุกคน คนยังไม่ตื่นกันเพราะยังเช้ามากๆเลยทุกคนครับ เดี๋ยวเรา มาต่อกัน อี พี หน้านะครับ